สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านวันนี้รายการยายเล็กสารพัดเรื่องเล่าจะขอกราบนมัสการขออนุญาต นำเอาธรรมคำสอนเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เทศเทสรังสี ที่ได้เทศสอนเตือนสติไว้ โดยหลวงปู่ท่านได้เทศสอนมีบางบทบางตอนให้ข้อคิดเตือนสติได้ดีมากค่ะ วันนี้ขึ้นปีใหม่แล้วก็เลยอยากจะเทศให้ฟังเสียหน่อย ทุกคนที่เกิดมามันมีการเปลี่ยนแปลงยักย้ายไปตลอดอายุของเรา ความแก่ของเรานั่นน่ะ มันหมดไปหมดไปแต่ว่าวันเดือนปี นั้นมันของเก่า คนยังพากันตื่นเงาตนเองเห็นว่าปีเก่าหมดไปปีใหม่มาเลยตื่นเต้นกัน ไม่ต้องตื่นเต้นกับวันใหม่ปีใหม่อันนั้นมันหมุนไปตามเรื่องของมัน อันนั้นเป็นสมมุติบัญญัติขึ้นมา อันที่เราควรจะตื่นเต้นนั่น ควรตื่นเต้นที่ตัวของเราว่า วันหนึ่งวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งเราเจริญขึ้นหรือว่าเราเสื่อมลงอันนั้นต่างหาก นอกจากหลวงปู่ได้สอนให้ตื่นเต้นที่ตัวของเราแล้ว หลวงปู่ท่าน ยังสอนให้ตัวเราแก่กล้าด้วยคุณธรรม ด้วยธรรมะคำสอนดังนี้ค่ะ ทำใจให้แก่คืออย่างไร คือทำใจของเราให้แก่กล้าด้วยคุณธรรม อันนั้นเป็นของเราอย่างแท้จริง วันหนึ่งวันหนึ่งเราคิดถึงการทำทานหรือไม่ เราคิดถึงการทำทานกี่ครั้ง เราคิดถึงการรักษาศีลหรือไม่ และเราคิดถึงการทำสมาธิเพื่อฝึกหัดทำใจให้สงบทำใจให้เบิกบานหรือไม่คุณธรรมเหล่านี้แหละที่ควรทำให้มันแก่ขึ้นในใจของเรา การเริ่มต้นชีวิตในแต่ละปีหลวงปู่ท่านยังเตือนสติให้เรารู้จักรักษาศีลรู้จักทำสมาธิให้รู้จักทำทานและให้รู้จักรักษาศีลห้าจะเป็นผลให้จิตใจอิ่มเอิบเบิกบานอายุยืน การรักษาศีลศีลเรามีกี่ตัวในตัวของเรา ศีลห้าได้แก่ ข้อหนึ่งเจตนางดเว้นจากการฆ่า ข้อสองเจตนางดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ข้อสามเจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดมิจฉาจาร ข้อสี่เจตนางดเว้นจากการกล่าวเท็จกล่าวคำไม่จริง ข้อห้าเจตนางดเว้นจากการดื่มสุรายาเมา เรามีครบไหมในตัวของเรา ถ้าไม่ครบก็ทำให้ครบขึ้นมา คนมีศีลห้าบริบูรณ์ทำให้อายุยืนได้ คือความชั่วไม่เกิดขึ้นในตัวตนของเรา จิตใจมันก็ผ่องใสเบิกบาน อายุก็ยืนยาวนานเท่านั้นเอง จึงควรตื่นอย่างนี้ ตื่นความดีของเราดีกว่า ว่าเราได้ทำดีแล้ว ทำความดีทั้งทางกายและทางใจ อย่างเช่น เราไม่เคยมีศีลเลยสักตัว ปีนี้เอาให้มันได้ศีลตัวหนึ่ง ปีต่อไปได้อีกเป็น2ตัว พอ4ปี5ปีก็ได้ศีล5ครบบริบูรณ์ ก็มีความอุ่นใจแล้ว สบายใจแล้วคราวนี้ เมื่อมีศีลสมบูรณ์แล้ว ต่อไปก็ตื่นทำสมาธิ หัดทำสมาธิภาวนา จิตใจยังไม่ทันเป็นสมาธิก็หัดให้เป็นสมาธิ หัดให้มันเป็นภาวนา ปีนี้ได้แค่นี้ ปีหน้าให้ได้ต่อจากนี้ไปอีก ทำสมาธิให้ได้แน่วแน่ ปีต่อไปให้ได้ชำนิชำนาญกว่านี้อีก ช่วงสุดท้ายของการเทศในครั้งนี้ หลวงปู่ท่านยังย้ำเตือนสติส่งท้ายให้น่าคิดอีกว่า นี่พูดถึงเรื่องปีใหม่ที่เขาสมมุติบัญญัติว่าปีใหม่ แท้จริงไม่ใช่ของใหม่หรอก ของเก่านั่นแหละ ส่วนที่เป็นของจริงนั้นมันฆ่าชีวิตอายุของเราต่างหาก อายุชีวิตของเรามันหมดไปหมดไป อายุหมดไปสิ้นไป แต่เราไม่รู้ตัว กราบสาธุในพระธรรมคำสอนเจ้าค่ะ สาธุ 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 วันคืนเปลี่ยนเวียนไปไม่สิ้นสุด สังขารฉุดหยุดรั้งไม่ยั้งได้ เกิดวิกฤตใดๆให้สู้ไป เป็นกำลังใจให้ตนเองและทุกคน สู้ๆค่ะ ขอขอบพระคุณจากแหล่งข้อมูลที่ให้ได้นำข้อมูลมาเรียบเรียงนำเสนอในครั้งนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ยายเล็กสารพัดเรื่องเล่าในครั้งนี้ หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านคงติดตามและเป็นกำลังใจให้รายการยายเล็กสารพัดเรื่องเล่าของเรา ได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องดีๆมีสาระนำมาเสนอในเรื่องต่อๆไปอีกนะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกๆท่าน